สวัสดีค่ะ เนี่ยเต่าน้อยยังอยู่ในถุงนี้นะคะ เนี่ยเต่าน้อย เมื่อกี้แวะเข้าไปบ้านหลังหนึ่งเขาเพิ่งลงจากรถค่ะ เป็นคนแก่นะคะ ก็เลยบอกเขาว่าฉันเจอเต่าน้อยแล้วฉันไม่รู้ว่าจะช่วยเต่าได้ยังไง เขาเลยบอกว่า just แค่ปล่อยเขาไว้ตามพื้น เขาก็อยู่ของเขาได้ เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเห็นตรงนี้มีพงหญ้าจะมาปล่อย มองเห็นเห็ด นี่เป็นเห็ดขอนสนนะคะ แต่เป็นแบบเอ่อ ringless honey mushroom เป็นแบบที่ อุ้ย โอ้โห อันตราย <laughs> poison ivy เป็นแบบที่ไม่มี ไม่มีวงแหวนใต้ดอกค่ะ อันนี้ฉันไม่เก็บให้ดูนะคะ เก็บดอกเดียวก็ได้ เนี่ยค่ะ ไม่มีวงแหวนใต้ดอกนี่แก่แล้วนะคะ นี่ เยอะเลยกอนี้แล้วอยู่ตรงนั้นอีก โอ้เยอะมากเลย นี่ค่ะ อันนี้อีก อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ ฮะ เลยไม่ได้เก็บให้ดู เดี๋ยวจะงัดกอนี้ให้ดูนะคะ เนี่ย แต่เต่านี่สิ งัดให้ดูไม่ได้แล้วเพราะว่าพ่อแก่ แก่แล้วค่ะ นี่ งัดก็ไม่สวยแล้วค่ะ ปีแรกที่เจอนะ เก็บเรียบเลย นี่ยังกินได้นะ ค่ะ กิน กินตรงส่วนดอกเนี่ย เอาไปนึ่งนะอร่อย ไอ้ก้อนนี้ นี่ ลักษณะเหมือน เหมือนเห็ด เห็ดนางรมสีทอง ลักษณะช่อ เหมือนมาก ลักษณะดอกก็เหมือนนางรมสีทองก็เป็นกลีบแบบนี้ แล้วกลีบก็จะยาวมาชิดกับขาเห็ด เหมือนมากเลยค่ะ อู้หอมหอม นี่ค่ะ นี่ วางไว้ตรงนี้ก่อน จะพาไปเก็บอีกกอหนึ่งนะคะ นี่ กอนี้แก่แล้ว โอ้ ดูกอเนี้ย แต่ละดอกนั้นดอกใหญ่นี้แก่เต็มที่แล้ว อุ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าเก็บ ขนาดนี้กำลังพอดีกิน ว้าว นี่แหละค่ะกำลังอร่อย นี่ เห็นไหมเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนเห็ดนางรมสีทองค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ อร่อยนะเนี่ย แล้วมันเหมือนเห็ดที่เขาขายใน ในตลาดน่ะ ที่ใส่เป็นกล่องพลาสติกน่ะ อ๋อ เนี่ย สงสารเต่าไม่รู้จะทำไงดี แต่ธรรมชาติของเต่าค่ะ ธรรมชาติของเต่าเนี่ย ถ้าโตขนาดนี้แล้วอ่ะ เขาคงดูแลตัวเองได้แล้วมั้ง อันนี้เอาไว้ให้เป็นเชื้อ ยังมีอีกนะคะ เนี่ย เนี่ย จะเอาเขามาไว้ตรงพงหญ้าตรงเนี้ย นี่ยังมีตรงนี้อีก โอ้ นี่ นี่ค่ะ โอ้ แต่แก่แล้วอันนี้ โอ้ เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดู เยอะเลยค่ะ นี่ นี่อีกกอหนึ่ง นั่นอีกกอหนึ่ง เดี๋ยวขอไป ขอไปหยิบไปหิ้วกระเป๋ามาก่อน ส่วนเต่าน้อยนี่สิ อู้อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง นี่ อ๋อ นั่น นี่ค่ะ นี่ เอาถุงไปด้วย เดี๋ยวค่อย ค่อยเอาเต่ามาวางตรงเนี้ย โอ้โห เห็ดทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ อุ้ย เห็ดทั้งนั้นเลยอะ แต่กินได้จริงๆนะคะ โอ้โห นี่ ว้าว สวย นี่ค่ะ เนี่ย เหมือน เหมือนมากเลย เหมือนเห็ดนางรมสีทอง โอ้โห โอ้ย ดูกอเนี้ย กอเนี้ย โอ้ย มันเยอะมากเลย เห็ดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวค่อยไปขอ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย เห็ด นี่ค่ะ มันเก็บไม่ได้เพราะว่ามัน มัน มันเยอะเกิน โอ้โห อันนี้ยังไม่แก่ นี่ นั่นค่ะ โอ้ ดู อันเนี้ย อ้อ นี่ นี่ค่ะ ฟากนู้นอีก นี่ก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้โอ้โห อันนี้มาชูเยอะมาก แล้วดูนี่ค่ะมองไปอ่ะ นี่อีก โอ้ย นี่ยังงามๆอยู่เลยเนี่ย โห นั่นนะคะ เนี่ย ไม่มีถุงใส่แล้ว นู่นนะอีกก้อนนึง คราวนี้ ต้องตัดสินใจ เรื่องเต่าน้อยไง ดูใบสีของใบไม้กับสีของ ดอกเห็ดค่ะ เหมือนกันเลย แต่เขาไม่กินนะคะ หมายถึงเจ้าของบ้านนะเขาไม่กิน ไหนล่ะ ที่เมื่อกี้เก็บไว้อ่ะ ที่เป็น ดอกเล็กๆนี่ นี่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่จะเอาใส่ถุงหาถุงใส่ไป โอ้คราวนี้เต่าน้อย เต่าน้อย โอ้อยู่ตรงนี้อีกนะคะเนี่ย โอ้ วางถุงโอ้โหดูดูดู ก้อนนั้นอีกอ่ะ เฮ้ย เนี่ยนี่ก็ยังกินได้ โอ้นั่นอีกก้อนนึง อุ้ย เก็บก้อนนี้ก่อนเก็บก้อนนี้ก่อนค่ะ เก็บไม่ได้แล้วมันเล็กเกิน เล็กเกินค่ะ โอ้ เก็บให้ดูไม่ได้ค่ะมันเล็กเกิน ตรงนั้นอีก โอ้ โอ้โห อยู่ตรงนู้นอีกค่ะ ว้าว เนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ เน่าแล้วก็มี โอ้โห เห็ดเยอะอะไรแบบนี้เนี่ย เสียดายอันนั้นเก็บไม่ได้ไหนลองลองสิ ไหนลองสิ เป็นห่วงเต่าน้อยก็เป็นห่วง เนี่ยอยู่ในเนี้ยอุ้ย เนี่ย เนี่ยยังเดินอยู่เลยค่ะ ช่อนี้กินก็ยังกินได้ นึ่งอร่อยมากนะ ตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็มี ค่ะ โอ้โห นู่น อยู่ตรงริมน้ำนั้นก็มี โอ้ มันเยอะมากเลยค่ะ ให้ลองงัดดูสิ นั่น เล็กเกิน เหมือนมากเลยที่เขาขายใส่กล่องพลาสติกขาย เหมือนจริงๆ อันนี้ล่ะ แต่หวานนะ นี่ค่ะ โอ้ ถ้าพรุ่งนี้กำลังสวยค่ะ ดอกกำลังสวย ที่เก็บเนี่ย ดอกเล็กเกิน ดอกยังเล็ก หืม ต้องหาถุงใส่แล้ว โอ้ ด้วยนะ ต้องหาถุงมาใส่ค่ะ โอ้โห คิดดูที่เต็มสนามเลย ไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่าเต็มค่ะ เยอะมากเลย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ